ไหลมาโอซิเมนครับโอซิเมนโอซิเมน โอซิเมน โลซิมเฮนนะโอ้โห จังหวะนี้ครับสับหลอกทีเดียวแล้วโยกเลยครับโอ้โหควาซิลี่ เอา ควาซิเลียเรียบร้อยเลยครับโอซิมเฮนครับแบบเลื่อนสัสๆเลยอะ เรียบร้อยครับโอ้โหแล้ว1 assist โอซิมเฮนด้วยอีก
ครับเมื่อวาน
ID FIFA 4 Shop by Oat บริการรับซื้อและขาย ID FIFA Online 4ไม่ว่าจะเป็นทีมพร้อมเล่น M ล้วน ของใหม่อัปเดตตลอดปลอดภัยแน่นอนครับ แถมยังมีบริการดึงนักเตะหายาก บริการปั๊ม M และตอนนี้มีเว็บสำหรับซื้อขาย ID ใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับ ดาวยิงดาวซันโวสูงสุดนั่นเองครับสำหรับกองหน้าทีมชาติไนจีเรียครับวิกเตอร์โอซิเมนสปอตไลท์บวก8นั่นเองฮะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะคนหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยค่อนข้างที่จะมองข้ามไปเพราะอีกอย่างหนึ่งคือโอซิมเฮนเนี่ย full team มันค่อนข้างน้อยด้วยไนจีเรียอย่างนี้ครับมันก็จะเป็นทางหน้าของ napoli อย่างนี้ซึ่งเอาจริงเนี่ย napoli ก็คือคนทำค่อนข้างน้อยด้วยนั่นเองนะครับก็สำหรับปีนี้เนี่ยก็ถือว่าทำรูปร่างหน้าตาได้ออกมาเรียกว่าใกล้เคียงละกันอาจจะไม่ได้เหมือน100%นั่นเองกับ full team napoli เนาะแล้วก็ในคลิปเนี่ยเราอาจจะไม่เล่น napoli ด้วยเพราะว่า napoli คือมันหาตัวค่อนข้างยากก็เลยไปแซมๆกับพวก meta จะเป็นยังไงฝากกดไลค์กดติดตามแล้วพาไปดูพลังด้านในของวิกเตอร์โอซิมเฮนบวก8กันเลยครับก็ใครยังจำได้นะครับพี่เคยตีบวกโอซิมเฮน23 TY ติดบวก8ตอนนั้นนี่ โอ้โหแตกบ้าเอ้ยโอกาสอีกหนึ่งครั้งของเรา ขอร้องละเพื่อน โอกาสอีกหนึ่งครั้งสุดท้ายทำให้ได้ทำให้ดีไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้เฮ้ยบูเป็ดติดบูเป็ดติดติดดิเรียกว่าเป็นตัวเดียวในเซิร์ฟเลยถ้าใครยังไม่ดูสามารถไปดูคลิปที่พี่ตีบวกได้สำหรับโอซิมเฮนนะครับซึ่งปีนี้เนี่ยเราก็มีโอกาสได้ลองเป็นโอซิมเฮนปีสปอตไลท์นั่นเองนะครับก็เรื่องราคาอยู่ที่ประมาณ800,000 ล้านนะครับแล้วก็เท้าซ้ายเนี่ยถนัด3นั่นเองก็คือจะมีนี้เลยครับมีรอสดิวมีเวิร์บวกนะครับแล้วก็จะมีทางหน้าของ napoli นั่นเองนะครับพลังจุดเด่นของเขาคือเรื่องความเร็ว speed ต้นอยู่แล้วนะครับอันนี้พี่แบบว่าพูดจากหลักการที่แบบเคยลองจับมาเลยถ้า23 TY กับสปอตไลท์เลือกใครพี่รู้สึกว่าปีสปอตไลท์มันดูเล่นง่ายกว่า23 TY 1เลยถ้าสมมติว่าเราจะไปเปรียบเทียบ23 T อันนั้น23 T นี่คือเขาลอยลำแล้วเขาเก่งเลยแต่ว่า23 TY กับสปอตไลท์มันต่างกันคือปีนี้สปอตไลท์พี่รู้สึกว่าการหาช่องหาดีกว่าคือถ้าในใครที่ดูพี่ในไลฟ์หรือดูในคลิปเนี่ยจะเห็นแล้วอุ้ยทำไมมันเล่นดีจังเลยพี่จะพูดอย่างนี้ตลอดเลยครับเรื่องการหาช่องฉลาดด้วยเรื่องการจบสกอร์ก็ถือว่าฉลาดแต่ว่าข้อเสียหลักๆคือเท้าซ้ายเลยไม่ว่าจะเป็นลูก volley หรือลูกชาร์จจ่อๆบางทีถ้าเราควบคุมทิศทางควบคุมน้ำหนักไม่ได้พี่บอกเลยว่ายิงออกแน่นอนสำหรับโอซิมเฮนนะครับจุดเด่นของเขานี่พี่บอกเลยว่าถ้าหลุดไปโอกาสล่อเป้าแทบจะ 100% เลยถ้าปั่นเท้าขวายิง low shot เท้าขวาโอกาสเข้าแทบจะ 100% อยู่แล้วนั่นเองนะครับระวังอย่างเดียวระวังเรื่องเท้าซ้ายเรื่องการส่งบอลหรือเรื่องอะไรเงี้ยการบังบอลแข็งแกร่ง129ถือว่ามีประสิทธิภาพมากลูกกลางอากาศถามว่าทำได้ไหมทำได้แล้วโมงแบบโมงดีด้วยนั่นเองนะครับน้องๆจุดนี้พี่รู้สึกว่าโอซิมเฮนเนี่ยถ้าใครจะเล่นจริงๆเนี่ยพี่แนะนำว่าเล่นกับ meta ปีนี้พี่ว่าเล่นได้แต่ว่าถ้าจะดีกว่านั้นแนะนำว่า full napoli จะดีที่สุดแต่ว่าถ้าใครแบบว่าเอ้ยพี่ napoli มันอะไรบ้างก็คือมันอย่างน้อยๆเนี่ยมันจะมีควาซิเลียด้วยมีเดียโก้มาราโดน่าอันนี้เป็นจุดที่แบบว่าแล้วแต่เราเลยนั่นเองนะครับพูดเยอะไปหน่อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าโอซิเมนปีนี้เนี่ยจะดีกว่า23 TY ไหมถ้าใครกำลังจะตัดสินใจซื้อเนี่ยลองไปเปรียบเทียบกับคลิป23 TY ได้เดี๋ยวตามไปดูครับรอรอบอ่ะใช้คำว่าไม่ต้องรอรอบอ่ะ เฮ้ยโอซิเมนโอซิเมน เฮ้ย เอ้ยบังก่อนโอเค โหลโอ้ย เรียบร้อยครับ1-1ครับโอ้โห เป็นไงโอซิมเฮนความเฟี้ยวเขาได้อยู่นะโอซิมเฮนน่ะ สวยงามสวยงามลูกนี้ก็เป็นเบอร์เทนเขาจบเข้าไปครับลูกนี้ตีเสมอได้ครับ ชิปแซดขึ้นลงมั้ง คืนไปก่อนครับดานิโล ควาซิลี่ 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 โลชอนก็ไม่เหลืออะไรครับวิกเตอร์ให้พี่รู้สึกว่ามันดีกว่า23 TY ป่ะถ้าใครยังไม่เคยดูลองไปดูนะครับ23 TY อ่ะ เฮ้ยโอซีมันดูคล่องตัวผิดปกตินะเนี่ย ปึ๊บปุ๊บไปเลยดูดิโอ้โหดู โอ้โหแล้วบอลยังติดเท้าเลยอ่ะโอซิมเฮนน่ะทำเป็นเล่นแนวสปอร์ตไลท์อ่ะ โอ้ทำเป็นเล่นทำเป็นเล่น1ประตูด้วยวันเนี้ย มาแล้วโอซิมเฮนโอซิมเฮนอยู่ไหนไม่รู้โอซิมเฮนอยู่ไหนไม่รู้โอซิมเฮนอยู่ไหนไม่รู้ ติดเครื่องมาโอซิมเฮนไม่เข้าก็ลูกนี้ก็ลาซะนะ ลาเธอได้สักทีเรียบร้อยเลยครับ โอซิเมน 4-1 today is go Victor Osimhen โอ้คิดว่านี่คิดว่าจะหักข้อดิ
ให้หน่อยครับ123 สโมกแอนเอต้องเปลี่ยนตรงไหนบ้างครับ
ครับ ได้ครับโอนาน่าโอ้โหชื่อโหได้ครับได้เลยครับมากครับยาวกาเซโล ยาวกาเซโลโอเคจิ้มบอลได้สวยครับกาเซโล ไหลมาลูกนี้มาราโดน่า ไหลมาเอาโอซิเมน โอซิมเฮนก็ไม่เหลืออะไรครับโอ้โหลูกนี้ดูช่องนี้ครับโอซิมเฮน ดูมันเล่นง่ายนะดูมันเล่นง่ายนะ23 TY นี่โอ้โหอันหนักเลยคิดถึงพี่ปิงสวัสดีครับสวัสดีเอ็มอ่อยด้วยสวัสดีโรเซลด้วยสวัสดีรัชนนท์สวัสดี ขอบคุณมากครับมากครับขอบคุณมากครับผม ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยคิดถึงเด้อคิดถึงเด้อ เฮ้ย จิ้มงอโอเคกาเซโลออกขวามา โอ้โหได้ไหมเนี่ย ไหลมาให้เลยละกันครับโอซิมเฮน ปาดมา ควาราซิลี่ครับสวยงามครับ โอ้โอซิมเฮนแล้วคือแบบว่าคอซิเลียคือเห็นเลยว่าโอซิมเฮนให้แน่นอนลูกนี้แปรขวาลูกนี้ก็ไม่พลาดนะครับจ่อๆครับ กองหน้าสัญชาติจอร์เจียครับเวเนซุเอลาจอร์เจียนี่เรียบร้อยครับ1ประตูคอซิลี่ ไปครับมาราโดน่าต้องพาบอลขึ้นมาเองก่อนครับพาบอลขึ้นมาเองก่อนโอ้โห เอ้า โหลดเรียบร้อยเลยครับ โอซิมเฮนครับเป็นไงล่ะครึ่งจังหวะหนึ่งแล้วขาตายแล้วผู้รักษาประตูนะครับกับทางด้านของคองหลังนะฮะเรียบร้อยครับวิกเตอร์โอ้โหลูกนี้คือแบบว่าความคล่องตัวอยู่แล้วนะความมั่นใจครับผมโอซิมเฮนครับที่จาวกาเซโล
เป็นประตูตีเสมอ 1-1
ไหลมาลูกนี้โอซิมเฮน โอซิมเฮนเอ้า เอ้ยเอ้ยเอาโอ้ยบังก่อนบังก่อน เอา โลเรียบร้อยครับ โอซิมเฮนเป็นไงบังบอกบังบอลแล้วก็แบ็คเข้าหนึ่งทีก็จบไปเลยครับ สวยงามครับลูกนี้ครับโอ้โหควินชาควาซิลี่ครับ ไม่เหลืออะไรครับโอซิมเฮน1 ประตู1แอสซิสต์ด้วยครับโกซิเวสสวยครับ
ตีไข่แตกไล่มา 2-1
ไหลมาเลยครับไม่บังไข่ดำครับบังไข่ดำ บังไข่ดำลูกนี้ข้างในมี หมุนไปกันหนึ่งทีเอ้า เรียบร้อยครับสวยงามครับวิกเตอร์โอซิมเฮนครับ Vamos Vamos โอ้โหอ้าว โอ้โหลูกนี้ส่งบอลที่บังไข่ดำครับโอ้โหลูกนี้โอซิมเฮนความมั่นใจครับ
ทำประตูไล่มาได้ 3-1
2ประตู 1แอสซิสต์ครับวิกเตอร์ต้องอย่างนั้นครับ มีคนทักมาประมาณ8 ล้านคนแล้วมั้งสมาร์ทไม่ขายสักคนเลยมันไม่ใช่ไอดีพี่มันเป็นไอดีของสมาร์ทครับไอดีนี้ ไอดีของสปอลโอ้โห
พวกเขา
เปิดมาลูกนี้โอ้โหบังไข่ดำ
สถานการณ์นี้ครับ
โอ้โหลูกนี้
เป็น
เรียบร้อยไงโอ้โหเมื่อกี้ครับนึกว่าจะโยนให้ดิสเมอร์เทนนะครับแหมบอลมันไม่ไปถึงนะมันมาถึงโอซิเมนครับแล้วก็จบสกอร์เข้าไปลูกนี้ถือว่ายากลำบากเหมือนกันครับ
คาซิยาส
ยากลำบากกว่าจะได้แต่ละลูกมานะหลังๆมาเนี่ย
ประตูแรกของเกมนำ 1-0
ดักครับดักครับทิโกซิวา ทิโกซิวามาแล้วครับมาที่ เฮ้ย จิ้มครับไม่เหลือครับโอ้โห สวัสดีปิงสวัสดีครับโอ้โหแล้วโอซิเมนครับ2ลูกครับดูเท้าซ้ายโอ้โหเท้าซ้ายยิงได้นะแต่ถ้าปั่นอาจจะแบบว่าไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่นะเท้าซ้ายของวิกเตอร์นะครับ
ทีมขึ้นห่างออกไป 2-0
เรเนไรเนอร์แผ่นซีแท็ก1ครับอวิเอร่ายืนคู่เปติดดีไหมครับ
ขอบคุณ donate จ้ะ ปั่น โหล โอซิเมนครับวามอดเอาอะไรอีกเม็ดเดียวอีกเม็ดเดียวอีกเม็ดเดียวครับผมขอบคุณ donate ด้วยเอาอีกเม็ดเดียวเราใส่เลย
เป็นเกมที่
อีกเม็ดเดียวอีกเม็ดเดียว
ไม่ธรรมดา สองทีมลูกได้สูสีมาก
โอซิเมนมาว่ะตีนซ้ายช่วยชีวิตพ่อไว้ลูก
ไปกันเลยสถานการณ์
โอเคสวยครับ จะปาดแปรๆก็ยากไปหน่อยครับลูกนี้ โอ้โหมาแล้วไปแล้วครับโอ้โหควาซิลี่ เรียบร้อยครับโอซิเมน 1-0 ครับวามอสครับวามอส วามอส yes สวยงามครับโอซิเมน ลูกนี้ก็ถวายพานได้เลยครับทางด้านควาซิเลียครับใจกว้างดุจแม่น้ำด้วยครับโหแล้วแปรด้วยซ้ายลูกนี้ไม่พลาดครับ
จากที่ไม่ค่อยได้ยิงกันเท่าไหร่
1-0 ครับ
ตัดสินเกมเกิดขึ้นไปแล้วครับเราอาจจะขึ้นได้ประตูชัยเกิดขึ้นไปแล้วก็ได้
ไหลมาเลยครับโอซิเมน โอซิเมนมาแล้วลูกนี้โอ้ยบังก่อน โอ้ย โอ้ย โอ้เรียบร้อยจุดโทษสวยงามครับผมจุดโทษครับ แล้วจุดโทษเลยฮะแหม ลูกนี้ครับโอซิมเฮนไม่น่าพลาดครับโอซิมเฮน เรียบร้อยครับ2-0ครับ ว้าว ว้าวนี่โอซิมเฮนครับลูกนี้ความขยันความคล่องตัวครับแล้วก็ยิงแบบแปรๆบดๆครับไม่พลาดครับลูกนี้
ออกนำ 2-0
ดักก่อนครับ ควาซิ เลียเอาละครับ ปั่นเท้าซ้ายไปก่อนครับโอซิมเฮนปั่นเท้าซ้ายไปก่อนครับ เอาละครับ มาแล้วครับเท้าซ้ายครับพิฆาตเลย
ยิงทิ้งห่างออกไป 2-0
จิ้มก่อนโอเคมุกสเต็ปน้องกึ่มครับเดิมๆครับ โอซิมเฮนครับ โอซิมเฮนครับไหลมาก่อนลูกเอ้า เรียบร้อยโอซิมเฮนครับซ้ายขวามาอย่างละหนึ่งครับ
JE 8
สวยงามครับ
แขน A ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ donate ครับเดี๋ยวดูให้ครับผมมากครับเอาละครับซ้ายขวามาอย่างละหนึ่งครับวิกเตอร์แล้วลูกนี้ปั่นโค้งอ้าว
ทีมหนึ่งสีหน้าสดใส
แล้วลูกนี้ปั่นโค้งด้วยนะครับเอาละครับเอ้ยเดี๋ยวนะโหม่งก่อนสักลูกก่อนมาตอนนี้โหม่งสักลูกก่อนมา
ส่วนอีกทีมสีหน้าไม่ค่อยดีครับ
โอซิเมนเร็วมาเร็วเอาละโอซิเมน โอซิเมน เฮ้ย โอ้โหมันไม่โหม่งครับโอซิเมนครับ แหมเท้าซ้ายสองเท้าขวาหนึ่งครับวิกเตอร์ครับโอ้โหเสียดายครับลูกนี้
เป็นเกมที่อีกทีมหนึ่งครองเกมได้ส่วนอีกทีมนั้น
ไหลมาเอาละครับมาเร็ว มาเร็ว โอซิเมนเรียบสวยงามสวยงาม perfect hat trick ครับโอ้โห power header เอาละเต็มกระบาลนะลูกนี้โอ้โหเน้นเลยฮะ เน้นเลยโอ้โหคือแบบว่ารอจนได้เปิดอะ
แล้วก็มีประตูตีไข่แตกที่ 6-1
โอ้โห แล้วเมื่อกี้ครับเมอร์เทนคือรอโอซิเมนวิ่งมาจุดนัดพบครับโอ้โหจบไปเป็นที่เรียบร้อยกับวิกเตอร์โอซิเมนครับกองหน้ารูปหล่อจากไนจีเรียด้วยก็ถือว่าเล่นง่ายจริงก็อย่างในคลิปเนี่ยเราก็จะตัดมาเห็นเลยว่าการยิงเท้าซ้ายหรืออะไรเนี่ยมันก็อาจจะมีปัญหานิดหน่อยแต่ก็มันไม่ได้แย่อะไรมันจะให้อารมณ์เหมือนอารมณ์มนุษย์ฟานิสลอยแล้วกันถ้าเปรียบเทียบกันตามตรงเนาะก็คล้ายๆกันรูปร่างเนี่ยถามว่าใช้ได้ไหมพี่ว่ามันเป็นคนที่แบบสูงแล้วแบบว่ารูปร่างมันค่อนข้างดีเวลาเข้าปะทะก็ค่อนข้างที่จะได้เปรียบเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่อยากให้พี่รีวิวตัวไหนหรือทีมไหนเนี่ยคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วใครที่เคยเล่นโอซิมเฮนปีนี้เนี่ยมีความคิดเห็นยังไงก็ลองแสดงความคิดเห็นให้เพื่อนๆได้รู้ด้วยแล้วกันไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด
เหลือการแข่งขันอีก 4 นาทีเท่านั้นครับ
Subscribe ไว้ด้วยแล้วกันและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเวลามีคลิปอัปเดตใหม่จะได้แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนั่นเองครับแล้วก็คลิปเก่าๆใครที่ยังไม่ดูกันนี่เลยฮะอย่าลืมไปดูกันด้วยไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ